กันเพื่อ แก้ไขปัญหาอุปสรรค นะครับต่อการเลือกตั้งเนี่ย นะครับก็ เป็นเรื่องที่ควรที่จะมีความร่วมมือกัน อย่างที่ท่าน อภิสิทธิ์นะครับได้ เดินทางไปพบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองนะครับหรือว่าไปพบกับทางฝ่ายความมั่นคงต่างๆ เพื่อได้ หารือถึงแนวทางที่จะ ก่อให้เกิดทางออกโดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะครับ ก็อยากให้ท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะ เกิดแนวทางที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือนะครับเพื่อให้การเลือกตั้งสามารถดำเนินไปได้
ท่านมีแนวทางที่จะเสนอบ้างไหมคะในฐานะพรรคการเมือง
ครับผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ย ก็จริงๆแล้วทุกคนก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการเลือกตั้ง นะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของ เลือกตั้งก่อนเลือกตั้งหลังปฏิรูปก่อนปฏิรูปหลัง นะครับแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในบางระดับฉะนั้นผมก็คิดว่า วิธีดีที่สุดก็คือจะต้องมีการเจรจากันนะครับเพื่อ
เจรจาระหว่างใครคะ
ก็ระหว่าง ผู้ขัดแย้งทั้งหลายหรือว่าอุปสรรคทั้งหลายเพื่อให้ อุปสรรคต่างๆนั้นได้ลดน้อยไปเช่นสมมุติว่า
ท่านพูดเป็นรูปธรรมเลยได้ไหมคะว่าจะ